สวัสดีครับจากช่องช่างคอมนะครับ ช่างคอมมือ1ช่างคอม1มือนะครับก็วันนี้มาแนะนำนะครับการถอดชุดจ่ายไฟของ Epson นะครับ Epson l210 นะครับพอดีวันนี้มันมีมานะครับลูกค้าเอามาให้ทำนะครับ2เครื่อง เขาบอกให้สลับกันนะครับมันมีตัวหนึ่งเปิดไม่ติดตัวหนึ่งเปิดติดนะครับ แล้วก็เราก็จะมาดูว่าตัวไหนหัวดีนะครับเราก็กะว่าจะเอาชุดจ่ายไฟมาใส่ ตัวนั้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแต่ก็ จะมาแนะนำนะครับวิธีการถอดนะครับง่ายๆนะครับของ Epson รุ่นนี้นะครับก็อันดับแรกก็ หงายนะครับ หงายตัว เครื่องปริ้นนะครับขึ้นมานะครับ นะครับอันนี้ เดี๋ยวเราไปลองถอดกันดูนะครับก็ปิดจุกนะครับของ
Okay.
ตลับหมึกให้ดีนะครับจุกนะครับสำคัญมากเลยเดี๋ยวหมึกหกนะครับ ปิดจุกนะครับแล้วก็นอนนี่ลงเลยนะครับแล้วก็ยก เครื่องขึ้น ลึบ ครับโอเคครับมันก็จะอยู่แนวนี้นะครับ โอเค ลึบ โยนกล้องลงก่อน โอเคนะครับ นี่เลย แล้วก็ถอดน็อตนะครับมีน็อตตรงนี้1ตัวนะครับน็อตตรงนี้เป็นของผ้าซับหมึกนะครับมีผ้าซับหมึกอยู่ตรงนี้กล่องไฟนะครับก็จะถอดตรงนี้1ตัวนะครับอันนี้ช่างถอดแล้วนะครับไขควงนะครับมีไขควง1ตัว โอเคพอถอดแล้วเราก็งัด ออกมาไขควงแบนนะครับ งัดออกมานะครับ โอเค อะไรกระเด็น โอเคครับเนี่ยก็งัด ผ้าซับหมึกออกมาเนี่ยก็คือผ้าซับหมึกเต็ม บางทีที่ลูกค้าเวลาปริ้นงานไปแล้วบอกว่าผ้าซับหมึกเต็มเนี่ยบางทีตรงนี้มันยังไม่เต็มนะครับเนี่ยผมยังเห็นสีที่ยังพอใช้ได้อยู่นะครับแต่มันเป็นที่ โปรแกรมนะครับเราต้องเคลียร์ซับหมึกอันนั้นอีกกรณีหนึ่งอันนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการถอดเนี่ยครับชุด power ตรงเนี้ย power ตรงเนี้ยมันจะมีสลักนะครับสลักตรงนี้เรางัดช่วงนี้นะครับ อย่างงัดตรงนี้เดี๋ยวหักนะครับ งัดช่วงนี้ออกนะครับมันมีเหมือนมันมีบ่านิดเดียว นะครับเราก็งัด ปึ๊บนี่ดังนะดังเหมือนแตกนะฮะแต่ไม่แตกนะครับ นี่นะครับตรงนี้ นะครับถ้าชุด power เสียเนี่ยเราก็ถอดนะครับ ถอดตัวนี้นะครับกล่องตัวนี้ไปซื้อนะครับน่าจะประมาณ 500-600 นะครับ โอเคนะครับแต่ทางที่ดีนะครับเอาเครื่องมาเทสด้วยดีกว่าเดี๋ยวเกิดซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้นะครับวันนี้มาแนะนำเรื่องการถอดก็มีอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็ใส่ ตอนนี้ช่างชินจะใส่ยากนะครับ นาช่วยจับ นะครับก็ใส่ เส้นเล็กนะครับก็ใส่ตามเดิม วิธีการประกอบดูวิธีการประกอบคืนแล้วกันนี่ตรงนี้มันจับนี่นะ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับก็ ถ้าใส่ไม่ถูกมันจะดันไม่เข้าล็อกมันนะครับมันก็จะมีล็อกนิดนึง โอเคก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เก็บสายไฟเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ ดัน อ้าวกลับหัวครับกลับหัวนี่ นะครับที่ตรงนี้ ด้านนี้นะครับด้านปลั๊กไฟจะต้องออกมา ครับแล้วก็กดเข้าไปแป๊บหนึ่งนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่ผ้าซับหมึกคันน็อต1ตัว โอเคเรียบร้อยนะครับจบแล้วนะครับนี่คือการถอดเปลี่ยนชุดจ่ายไฟของ Epson นะครับ Epson L210 นะครับกดติดตามกดถูกใจช่องช่างคอมมือหนึ่งไว้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ